ที่หลวงตาสังเกตเห็นพวกท่านทั้งหลายเนี่ยรวมทั้งผู้ที่มาหาหลวงตา จำนวนมากแม้แต่ผู้ปฏิบัติธรรม ยังจมอยู่ในความทุกข์กันเป็นส่วนใหญ่ ไม่ว่า จะประพฤติปฏิบัติธรรมสนใจธรรมมานานเท่าไหร่กี่ปีสิบกี่สิบปี อายุมากขนาดไหนก็ตาม ก็ยังจมอยู่ในความทุกข์ไม่เลิกลา แต่ก็บอกว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรม แต่ ไม่ทราบปฏิบัติธรรมยังไงทำไมใจมันทุกข์ จมอยู่ในความทุกข์ หลายสิบปีไม่เลิกลา เนี่ยผู้ปฏิบัติธรรม เพราะฉะนั้น เรามันควรจะเข้าใจอะไรคลาดเคลื่อนเป็นเรื่องสำคัญที่สุด คือถ้าทุกข์มันไม่ใช่ธรรม ถ้าธรรมแล้วไม่ใช่ทุกข์ธรรมะคือความพ้นทุกข์ คือความพ้นทุกข์ ถ้ายังเป็นทุกข์อยู่ไม่ใช่ธรรมนะไม่ต่อให้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติธรรมฟังธรรมสนใจธรรม แต่ ตลอดชีวิต มีแต่ความทุกข์ด้วยความยึดมั่นถือมั่น เอามาค้างไว้ในจิตปรุงแต่ง ยึดมั่นในความรักความชัง ห่วงใยรักใคร่ผูกพัน อาฆาตแค้นพยาบาทน้อยใจเจ็บใจ ห่วงใยกังวล มาอยู่ในจิตปรุงแต่งมาค้างอยู่ในจิตปรุงแต่งแต่มันค้างในธรรมชาติเดิมแท้หรือจิตเดิมแท้ไม่ได้เพราะว่าธรรมชาตินั้นไม่มีอะไรปรากฏ เพราะฉะนั้น สัจธรรมความจริงมันมีแค่นี้ ถ้าไม่มีอะไร มาค้างอยู่ในจิตปรุงแต่งมันก็เหลือแต่ธรรมชาติเดิมแท้ที่มันธรรมชาติไม่มีอะไรปรากฏความทุกข์มันก็ไม่มี ตอนนั้นการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงคือมันก็คือว่าต้องเห็นทุกข์พุทธเจ้าตรัสว่าผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรม ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต หรือเห็นพุทธะ เนี่ย แต่เนี้ยมันต้องเห็นทุกข์ เห็นทุกข์ไม่ใช่ปฏิบัติธรรม ไปเอาอย่างอื่นเป็นธรรม ปฏิบัติธรรมมันคือเห็นทุกข์ผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นทุกข์ ต้องเห็นทุกข์ถึงจะเห็นธรรมแต่เราปฏิบัติธรรมมันไปเห็นแต่ รูปแบบกับวิธี การต่างๆมันไม่เห็นทุกข์ เอารูปแบบกรรมวิธีไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรม ทำบุญให้ทานรักษาศีลน่ะ มันมาบังหมดเลย มาบัง ความทุกข์ในใจมากบเกลื่อนความทุกข์ในใจมาวัดทำให้แค่สบายใจ แต่มันไม่ได้สบายใจจริงเพราะว่า ความสบายใจมันผิวๆมันจมอยู่ในความทุกข์ เมื่อ กลับไปแล้วก็ยังเป็นทุกข์เหมือนเดิม ลืมไปเลยฝรั่งฟังไม่รู้เรื่องอ้าวจะทำไงค่อยๆแปลไปก่อนตามไปได้ไหม นั่งก็อีบนั่งนี่ แปลก็หน่อยเดี๋ยวมันจะได้เข้าใจไปพร้อมกัน พุทธาจะพูดรวบรัดให้สั้นที่สุดเดี๋ยวค่อยเข้าเรื่อง อันนี้ก็เข้าเรื่องแล้วล่ะ เนี่ยเข้าเรื่องแล้ว คือ ธรรมะที่แท้จริงอ่ะเอาค่อยๆแปลเขาธรรมะที่แท้จริงมันต้องเห็นทุกข์เห็นทุกข์จึงเห็นธรรมพุทธเจ้าตรัสว่าเห็นทุกข์จึงเห็นธรรมเพราะนั้นจะเห็นธรรมได้พวกเราปฏิบัติเป็นธรรมได้มันต้องเห็นทุกข์ เห็นทุกข์ เห็นธรรมผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต เนี่ยหรือเห็นพุทธะ เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกข์ก็คืออะไรก็สิ่งที่ท่านเอามาติดค้างอยู่ในใจอ่ะ มันติดค้างในแค่จิตปรุงแต่งนะ มันติดค้างในแค่จิตปรุงแต่งอวิชชามันแค่จิตปรุงแต่ง มันไปติดค้างอยู่ในอวิชชาความไม่รู้จิตปรุงแต่ง มันค้างอยู่ในธรรมชาติเดิมแท้ไม่ได้เพราะว่าธรรมชาติเดิมแท้มันไม่มี มันเป็นนิพพานธาตุมันเป็นสุญญตาธาตุไม่มีตัวตนรูปลักษณ์ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรค้างอยู่ในมันได้ เพราะฉะนั้นพวกท่านเอามาค้างอยู่ในสัญญา สัญญาจำได้ เอามาค้างอยู่ในสัญญา ความรักความชัง ความแค้นความน้อยเนื้อต่ำใจความผูกพยาบาทอาฆาต ความห่วงใยความกังวลความผูกพัน แล้วพวกท่านก็ไปเอารูปแบบเอากรรมวิธี เอาขนบธรรมเนียมประเพณีมาบังหมด บังจนไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม เนี่ย ไม่ว่าท่านจะนั่งสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิมาอยู่วัดท่านก็กลบเกลื่อนแค่ใจสบาย แต่ท่านไม่ได้ปล่อยวางสิ่งที่มา ค้างอยู่ในจิตปรุงแต่ง เมื่อท่านไม่ได้ปล่อยวางสิ่งที่ค้างในปรุงแต่งที่มันเป็นเหตุที่ทำให้ท่านเป็นทุกข์นะ ท่านก็เลยไม่เห็นทุกข์เมื่อไม่เห็นทุกข์ท่านก็เลยไม่เห็นธรรมไม่เห็นธรรมท่านก็ไม่เห็นตถาคตเห็นพุทธะ เนี่ย หรือเห็นนิพพาน นั้นเนี่ย ไอ้ที่ทำไมเขาบอกว่าไหว้พระสวดมนต์ นั่งสมาธิฟังธรรม เพียรให้มากเพียรให้มาก เนี่ย ก็เพียรเนี่ย ตามทางที่พระองค์ตรัสไว้ศีลสมาธิปัญญาในอริยมรรคมีองค์8อ่ะเพื่อให้ จิตใจอ่ะมันสงบพอที่จะสังเกตเห็นว่าภายในจิตใจตัวเองอ่ะ มันมีเอาอะไรมาค้างอยู่ มาแค้นอยู่ มาผูกใจเจ็บ มาห่วงใยมากังวลมารักใคร่มีความทุกข์อยู่มีความกังวลอยู่ในใจ ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการไหว้พระสวดมนต์ศีลสมาธิปัญญา หรือว่าการนั่งสมาธิการเดินจงกรมไม่ว่ารูปแบบกับวิธีใดในโลกทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นพุทโธยุบหนอพองหนอไม่ว่าจะเป็น ไอ้กรรมวิธีใดๆก็หมดเพราะคำบริกรรมทุกบริกรรม เพื่อให้ใจของท่านสงบพอที่จะสังเกตเห็นว่าภายในใจของท่านน่ะท่านเอาอะไรมาค้างไว้ ในความรู้สึกซึ่งเป็นความปรุงแต่ง ไม่ใช่ค้างในธรรมชาติเดิมแท้มาค้างไว้ในความรู้สึกด้วยสัญญา แล้วท่านก็ปรุงแต่งมาเป็นเสี้ยนแทงใจของท่าน แล้วอยู่ๆมันก็เป็นเสี้ยนมาแทงใจของท่าน ให้มันเป็นทุกข์อย่างนั้นแหละ ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา ดังนั้นไม่ว่าจะรูปแบบกรรมวิธีใดก็เพื่อให้ท่านน่ะ สงบใจ เพื่อมาสร้างให้เกิดความสงบใจเพื่อให้เห็นน่ะ สิ่งที่ท่านเนี่ยยึดไว้ในใจ ไม่ใช่เพราะว่าท่านเห็นสิ่งที่ยึดไว้ในใจแล้วท่านไม่ได้แก้สิ่งที่ยึดในใจท่านกลับไปเอาแต่รูปแบบและกรรมวิธีอย่างเดิมอยู่นั่นแน่ แต่ไอ้รูปแบบกรรมวิธีทั้งหมดทุกวิธีเนี่ยเพื่อให้มันมีความสงบใจ จะได้มาเห็นสิ่งที่ท่านยึดไว้ในใจให้เป็นทุกข์ แต่เมื่อท่านเห็นสิ่งที่ไปยึดไว้ในใจเป็นทุกข์หรือว่ามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์พุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยสงฆ์สาวกพ่อแม่ครูอาจารย์นะมาชี้บอกว่าท่านยึดอย่างเงี้ยในใจให้เป็นทุกข์ก็เห็นแล้วเนี่ยก็รู้แล้วว่าเนี่ยเรายึดอยู่จริงไหมก็มาพิจารณาดู ท่านบอกมาแล้วเราก็มาพิจารณาดูว่าเรายึดจริงไหมท่านบอกว่าเรายึดอยู่ แต่ไม่ใช่พอท่านบอกเรายึดเราก็บอกไม่ยึด พอเขาบอกยึดเราไม่ยึดเราไม่เคยยึดเลยชอบว่ากูเรื่อย กูไม่เคยยึดสักอย่างนึงเนี่ยอย่างนี้มันเท่ากับปฏิเสธไปเลยเสียผลไปเลย เพราะฉะนั้น ไอ้ ข้างในเนี่ยมันยึดอยู่ท่านอุตส่าห์เมตตาชี้แนะบอกว่ามันยึด นั่นยึดนี่ให้เป็นทุกข์อันเนี้ยมันก็ไม่เสียเวลาที่จะไปค้นหาเอง แล้วก็ เมื่อยึดแล้วก็แก้สิ แก้สิ่งที่ยึด วิธีแก้ ถ้ายึดในความรักเนี่ยท่านก็ให้พิจารณาความตายเนี่ยเมื่อถ้าเราตายแล้วเราก็ยึดอะไรไม่ได้แล้วพิจารณาเข้าไป ให้พิจารณาความตายมากๆถ้าพิจารณาถึงว่าตัวเราตายแล้วมันก็ยึดอะไรไม่ได้แล้วตัวเนี้ย เพราะว่าคนตายมันจะยึดอะไรได้ เนาะเรามันไม่นึกว่าเราไม่นึกว่าเราจะตายเราก็ยึดอยู่นั่นแหละจะเป็นทุกข์เนี่ยนั่นยึดด้วยความรักด้วยความห่วงใยด้วยความผูกพัน ถ้าเราตายแล้วเราก็ยึดไม่ได้แล้วที่เรารักเอาหมดเราห่วงใยผูกพันไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของไม่ว่าจะเป็นที่ดินเป็นบ้านช่องสมบัติพัฒฐานที่เรายึดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นครอบครัวถ้าเราตายซะแล้วมันก็ยึดไม่ได้แล้วเราเนี่ยมันจะต้องพิจารณาความตายพิจารณาความตายมากๆมันจะได้สิ้นยึดอันนี้ก็คือเขาบอกแล้วหรือเราเห็นแล้วว่าเรายึดจริงๆนะยึดครอบครัวให้เป็นทุกข์ ยึดครอบครัวให้เป็นทุกข์ เราก็แก้ โดยการเนี่ยมันถูกต้องตามคำสอนพระเจ้าก็พิจารณาความตายมากๆแต่เราพิจารณาความตายมากๆแล้วไอ้ความยึดเนี่ย มันค่อยๆจางไปจางไปจางไปจนกระทั่งเรารู้สึกว่าเราจะต้องตายจากทุกสิ่งจริงๆมันก็ไอ้ความยึดเขาเนี่ย มันก็สิ้นลงไม่ใช่ไปพิจารณาเขาตาย แต่เราไม่พิจารณาที่ตัวเราตายสักทีไปไม่นาเขาตายเราก็เศร้าอยู่นั่นแหละกลายเป็นโรคซึมเศร้า แล้วเราจะอยู่คนเดียวในโลกนี้ได้ยังไงเขาตายกันหมดแล้วเขาตายกันหมดแล้วเราเคยไปแก้คนที่เป็นโรควิปริตเป็นเกือบเป็นบ้าไปเลยถ้าเราแก้ไปทันเขาวิ่งมา บอกว่าเนี่ย มีคนหนึ่งกำลังจะเป็นบ้าเพี้ยนไปหมดแล้วเนี่ย พิจารณาความตายเราบอกพิจารณาความตายไม่กล้าพิจารณาตัวเองพิจารณาครอบครัวตายหมดเลยทุกคนไม่รู้ไปพิจารณาไงเข้าตอนเช้ามา กลายเป็นว่า วิปลาส ร้องห่มร้องไห้ฟูมฟายหยิบจับของแล้วก็วางหยิบแล้วก็วางหยิบแล้วก็วางร้องห่มร้องไห้ทุกคนตายหมดแล้วทุกคนตายหมดแล้วร้องไห้อยู่นั่นแน่ทุกคนตายหมดแล้วอยู่ไม่ได้แล้วเราต้องหนีไปอยู่ป่าแล้วเราต้องหนีไปอยู่ป่าวิปลาสไปเลยไม่รู้ตัวขนาดเราไปอยู่ใกล้ๆเรียกชื่อก็ยังไม่รู้ตัวเลย พยายามทำยังไงจับตัวยังไงก็ไม่รู้ตัวนะไอ้คนมาช่วยกันนะ มาช่วยจับตัวช่วยยังไงก็ไม่รู้ตัว ไม่รู้ตัวร้องห่มร้องไห้อยู่นั่นแหละสติไม่มีแล้ว เอ๊ะเราจะมาแก้ยังไงวะเนี่ยเพราะว่าจับของวางจับวางจับวางร้องห่มร้องไห้ต้องเก็บของเข้าป่าแล้วเก็บของเข้าป่าร้องห่มร้องไห้ตายหมดแล้วเอาไปพิจารณาครอบครัวตายแต่ไม่ยอมพิจารณาตัวเองตายวิปลาส วิปลาสเราก็เลยกำหนดจิตถามธรรมว่าเอ๊ะจะแก้ไงวะธรรมก็บอกว่ารู้วิธีแก้แบบนี้เราก็เอาเลยเราก็แกล้งโทรศัพท์ ดังๆแล้วก็แกล้งคุยกับหลวงปู่ว่าหลวงปู่รับไหมเนี่ยหลวงปู่อยู่ในวัดป่าเนี่ยหลวงปู่รับคนที่เขาครอบครัวตายหมดแล้วทุกคนตายหมดแล้วหลวงปู่รับไปบวชไหมรับไปบวชเดี๋ยวนี้เลยไหมหลวงปู่รับเหรอรับเหรอรับเหรอเอารถมาเลยเอารถมาเอารถมารอเลยนะเดี๋ยวไปเลยเอาไปวันนี้เลยเพราะว่าอยู่ไม่ได้แล้วอยู่ไม่ได้ต้องไปวันนี้เลยเราแกล้งพูดเสียงดังๆใส่หูแล้วพอเขาจะหยิบอะไรเราหยิบก่อนพอเขาจะหยิบอะไรเราหยิบก่อนเขาก็หยิบไม่ทันไม่มีอะไรจะหยิบ เราก็พูดเสียงดังๆใกล้ๆหูบอกไปไปไปเขามาแล้วรถมาแล้วหลวงปู่รับแล้วให้ไปอยู่ป่า เนี่ย ตอนเนี้ย ก็ ไม่ยอมหันไม่มองเลยให้ไปอย่างเดียวเลยไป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 ให้ช่วยกันล้างไปเลยไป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 อยู่ป่าเดี๋ยวนี้ไปอยู่ป่าไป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  อยู่ไม่ได้แล้วอยู่โลกไม่ได้แล้วก็ต้องไปอยู่ป่าแล้วไปไปไปดิทางวัดป่าเขารับแล้วไปไปเดี๋ยวนี้เลยไปเดี๋ยวนี้ ไม่ยอมหันไปมองไม่ทำเป็นไม่หันไปมองอะ เสียงร้องไห้ข้างหลังว่าอาจารย์ จะไปจริงๆหรอยังไม่ได้ลาครอบครัวเอ้าครอบครัวตายหมดแล้วเวลาอะไรแล้วอาจารย์ต้องไปลาครอบครัวก่อนแต่เนี้ยชักอะไรแต่ไอ้วิตปราชหายเลยอาจารย์ต้องกลับไปลาครอบครัวก่อนอาจารย์จะเอาไปจริงๆเหรอจะเอาไปจริงๆร้องไห้ใหญ่ตอนเนี้ยไอ้สติคืนตัวมาเลยเนี่ย ไม่ยอมพิจารณาว่าตัวเองตายพิจารณาคนอื่นตายวิปลาสไปเลยเนี่ย นั้นไอ้ความรักเนี่ยผูกพันเนี่ยถ้าพิจารณาว่าตัวเองตายแล้วมันก็พอมันก็จะค่อยๆจางคายพอตัวเองตายจริงๆมันก็จบลงเพราะว่าพิจารณาลงที่ความตายพอรู้สึกถึงเราตายจริงๆมันก็จะจบจากทุกสิ่งที่เรายึดในความรักเนี่ย ไอ้ส่วนกามบ้าตัณหาบ้ากามเนี่ย พระเจ้าก็ให้พิจารณาอสุภกรรมฐานหนังหุ้มขี้แผ่นเดียวเนี่ยอสุภกรรมฐานเนี่ยในร่างกายเราในร่างกายเราของคนที่เรารักในของเราเนี่ย มันมีแต่ขี้ทั้งนั้นเนี่ยเจาะรูตาก็มีขี้ตาเจาะรูหูก็มีขี้หูเจาะรูจมูกก็มีขี้มูก เจาะรูปากก็มีขี้ปากเจาะรูฟันเนี่ยเจาะรูปากก็มีขี้ฟันเจาะรูไอ้ขุมขนก็มีขี้เหงื่อเจาะรูศีรษะก็มีขี้รังแคเจาะรูทวารหนักทวารเบา โอ้โหมีอุจจาระปัสสาวะไหลออกมาเหม็นมากเลยแล้วเราก็พิจารณาเข้าเนี่ยเรารักเขามากเรากินของเขาได้ไหมเนี่ยที่ไหลออกมาจากเนี่ยหนังหุ้มขี้แผ่นเดียวเจาะรูเพิ่มเอามารูที่ไหลออกมายังไม่พอเจาะเพิ่มรูไหนมีขี้ไหลออกมาทุกรูแสดงว่าข้างในตัวนั้นมันขี้ทั้งนั้นพอเอาหนังหุ้มไว้หนังแผ่นเดียวหุ้มขี้ไว้ท่านว่ามันหลงหนังอยู่เนี่ยพอเจาะหนังแค่นั้นแน่ขี้ไหลออกมาทุกรูเลยแล้วก็ขี้ที่ไหลมาทุกรูเอาของเข้ามากินน่ะ กินไม่ได้เลยสักรูเดียวเนี่ยรักเขามากมันพิจารณามากๆเข้าไอ้บ้าความรักบ้ากามต่อเขาเนี่ยมันก็จะค่อยๆจางไปจางไปแล้วก็สุดท้ายก็หมดไป ไอ้ส่วนที่พยาบาทอาฆาตแค้นเขาเนี่ย ผูกใจเจ็บไม่เลิกลาก็พระองค์ก็ให้พิจารณาเมตตาเนี่ยเมตตาเมตตาเมตตาไม่ใช่ไปคอยเมตตาเขาอยู่เรื่อยเมตตาเมตตาไม่มีที่สุดไม่มีเมตตาอัปปมัญญาไม่เลือกที่รักมักที่ชังเมตตาเมตตาออกจากใจจนพิจารณาเป็นเมตตาออกจากใจจริงๆอ่ะความเกลียดชังเขาอาฆาตพยาบาทมันก็ค่อยๆจางไปจางไปแล้วก็หมดสิ้นไปที่สุดนี่พุทธเจ้าให้ยาไว้หมดแล้วทุกประเภท ยาทั้งหมดทุกประเภทเพื่อมาแก้สิ่งที่ยึดติดไว้ในใจนี่คือสำคัญที่สุดแต่พวกท่านกลับไปติดรูปแบบกับวิธี ติดบุญเนี่ยติดบุญอยู่เนี่ยแหละเมาบุญอยู่เนี่ย ไม่เข้าใจว่าพระสัทธรรมแท้พุทธเจ้าตรัสสอนอะไรธรรมะ 84,000 พระธรรมขันธ์ในพระไตรปิฎกอะชี้เข้ามาที่ติดสิ่งที่ติดอยู่ในใจสิ่งที่ติดอยู่ในจิตปรุงแต่งแต่ในใจเดิมแท้นะมันติดไม่ได้หรอกมันเป็นธรรมชาติที่ไม่มีอะไรปรากฏมันติดไม่ได้มันติดอยู่ในอวิชชา สังขาราเนี่ยอวิชชาเป็นใจเกิดสังขารปรุงแต่งมันปรุงแต่งอยู่ในอวิชชาด้วยความไม่รู้เนี่ยในจิตอวิชชาจิตวิชามันก็ไม่มีจริงหรอกมันไอความไม่รู้จริงเนี่ยมันก็ไปหลงยึดไว้ในสัญญา แล้วก็ปรุงยึดไว้ในความรักและความชัง รักอะไรแล้วห่วงใยอะไรล่ะพิจารณาเข้าสิเนี่ยแล้วมันยึดอะไรติดอยู่ล่ะมันติดอยู่ในความยึดอะไรมันติดอยู่เนี่ยแล้วเราเนี่ย พิจารณาเองไม่เห็นก็มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ชี้ให้แล้วก็จะไปว่าท่านอีกว่าไม่ได้ยึดไม่ได้ยึดชอบว่ากูเรื่อยกูไม่เคยยึดเลยกูไม่เคยคิดถึงไอ้อย่างนี้มัน เสียหายมาก นี่ก็ถ้าเราเนี่ยไม่เห็นเองเขาชี้ให้เราก็ ก็แก้เราแก้เองไม่ได้ก็ถามท่านว่าวิธียึดแบบนี้ยึดแบบนี้จะแก้ไงก็ถามท่านเพราะท่านผ่านทางมาก่อนเนี่ยท่านก็จะบอกว่าวิธีแก้ไม่ใช่ท่านเมาบุญ แล้วก็ไม่ใช่ว่าติดรูปแบบติดกรรมวิธีติดขนบธรรมเนียมประเพณีท่านจนลืมความทุกข์ในใจว่าพุทธเจ้าสอนทั้งหมดเพื่อให้เห็นทุกข์ผู้ใดเห็นทุกข์ผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นตถาคต หรือเห็นพุทธะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอย่างตลอดกาลอย่างเป็นอมตะเนี่ย มันก็มีแค่นี้แน่หัวใจพระธรรมคำสอนน่ะแต่พวกท่านน่ะมันไม่เป็นอย่างนั้นน่ะ ปฏิบัติธรรมมันก็มาไม่รู้กี่สิบปีจนอายุมากมายก่ายกอง ท่านเอาอย่างอื่นมาแกล้งทำเป็นกลบเกลื่อน เอาการทำกับข้าวเอาการ มาอยู่วัดทำนู่นทำนี่ทั้งวันอยู่บ้านก็ จัดบ้านตั้งแต่อยู่คนเดียวบ้านหลังเดียวอยู่จนอายุตั้ง70-80แล้วจัดไม่เสร็จบ้านหลังนึงนะหาอะไรจัดอยู่นั่นเอาที่วางตรงนั้นเอานั้นวางตรงนี้หาเรื่องจัดบ้านไปทั้งวันถ้าไม่จัดบ้านเดี๋ยวโรคเป็นโรคซึมเศร้า เป็นโรคซึมเศร้าต้องจัดอยู่นั่นแน่ คิดถึงลูกคิดถึงผัวคิดถึงคนที่ตายไปแล้วเดี๋ยวเป็นโรคซึมเศร้าหาอะไรจัดทั้งวันไอ้นี่มันกลบเกลื่อนนะมันไม่ได้แกะทุกข์ในใจมันไม่ได้ไอ้เราอะมาค้างอะไรไว้ในใจยึดอะไรไว้ในใจมันก็เลยต้อง แกะออกเนี่ยบางคนผัวตายไปตั้งนานแล้วแล้วบอกว่าตายไปตั้งนานแล้วไอ้เสื้อผ้าของเขาของใช้เขาเนี่ยก็จำหน่ายจ่ายแจกไป แล้วก็ไม่อยากให้เหลือให้มองเห็นเพราะว่าถ้าเห็นแล้วเดี๋ยวมันก็อะไรอาวรณ์ ไม่แจกเอาเก็บไว้ทุกอย่างเอาไว้ดูต่างหน้าตอนนี้ดูต่างหน้าไปก็ร้องไห้ไปร้องไห้ไปร้องไห้ไปเอ้ยนี่มันไม่ได้เป็นผู้ปฏิบัติธรรมอะไรไม่รู้จมอยู่แต่ในความทุกข์กันแต่ละคนเนี่ย มันไม่ได้เอาธรรมะที่พุทธเจ้าสอนเนี่ยมาแก้ไขสิ่งที่ติดค้างอยู่ในจิตปรุงแต่งในอวิชชา ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยอวิชชาในความไม่รู้ในความหลงเนี่ย ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็มาปรุงแต่งไว้มันค้างในจิตเดิมไม่ได้หรอกจิตเดิมแท้มันเป็นของที่มันไม่มีตัวตนรูปลักษณ์มันไม่มีอะไรค้างอยู่ในมันได้มาค้างอยู่ในความไม่รู้มาในสัญญาแล้วก็ปรุงอยู่นั่นแน่ พุทธเจ้าก็สอนทางแก้ไว้แล้วว่าถ้าติดนี่ก็แก้แบบนี้ติดแบบนั้นก็แก้แบบนี้ ถ้าความรักก็ต้องแก้แบบนี้ความชังก็เกลียดชังก็ต้องแก้แบบนี้เนี่ย ก็สอนไว้หมดแล้ว เราก็กินยาที่พระเจ้าให้ไว้เนี่ยมันก็ง่ายมันจะไปคิดเองเออเองทำเองแล้วไม่ใช่ไปติดนู่นไอ้เขาให้ลูก 84,000 พระธรรมขันธ์นะเพื่อมาแก้ทุกข์ในใจแต่ไม่แก้ทุกข์ในใจฮะเอาไอ้นั่นน่ะ ไอ้ที่ รูปแบบกับวิธี ขนบธรรมเนียมประเพณีเมาบุญเนี่ยมาบังหมดเลยกบเกลื่อนหมดแล้วก็แกล้งทำนู่นทำนี่ทั้งวันหาอะไรทำทั้งวันกบเกลื่อนความจริง แล้วมันก็เลยความทุกข์ก็ยังอยู่ในใจจนตายแล้วก็ยังไม่พ้นทุกข์ตายแล้วก็ยังไปทุกข์ต่อเนี่ย นั้น ถ้าท่านเข้าใจความจริงอย่างนี้มันจะได้ตรงกันเวลาพูดอะสอนตรงกันเพราะเวลา เรา สอนพวกท่านเราก็พิจารณาพวกท่านไปด้วยเราเห็นพวกท่านมีแต่ติดยึดกันเต็มไปหมดเราก็เลยสอนไม่ได้เพราะว่าจะสอนยังไง ท่านถามแต่เรื่องปฏิบัติแต่รูปแบบกับวิธีถามแต่เรื่องธรรมะขั้นสูงแต่ในใจของท่านไม่ได้ปล่อยวางเรามองแล้วเอ้ยมันจะสอนยังไงวะเนี่ยเพราะว่า มาสอนถามแต่ธรรมะขั้นสูงหมดเลยนิพพานนู่นเนี่ยแต่ใจยังไม่ปล่อยวางอะไรเลยยังอยู่ในใจเต็มไปหมดเลยเป็นยุ่งเหยิงเป็นอีลุงตุงนางไปหมดเนี่ยแล้วถ้าถามกันนิพพานขั้นสูงเนี่ย เรามองป้าเดียวเราก็รู้แล้วว่าโอ้โหแบบนี้จะสอนยังไงวะ ไม่รู้จะสอนยังไงเลยแบบนี้มันเป็นของปลอม เนี่ย แต่ท่านเข้าใจเงี้ยว่าหัวใจพุทธศาสนาพุทธเจ้าต้องการอะไรที่ท่านสอนอยู่พระองค์อ่ะเหนื่อยยากลำบากสอนอยู่ถึง45ปีเต็ม เนี่ย ก็เนี่ยเพื่อต้องการให้เห็นทุกข์นี่แน่ ต้องการให้เห็นทุกข์เนี่ยที่มันยึดอะไรมามันติดอะไรไว้ในใจล่ะมันติดไว้มันติดไม่ได้ในใจมันไปติดไว้ที่สัญญาความปรุงแต่งเอามาน้อยใจเขาแค้นเคืองเขาคิดถึงเขา เนี่ยรักเขาทั้งความรักและความชังก็มันก็เอามาพิจารณาเข้าแล้วก็ มันก็หลุดพ้นไปแกะไปได้ทีละแกะไปได้ทีละชิ้นละชิ้นละชิ้นทีละอย่างที่ติดไว้มันก็หลุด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 ไปหลุดไปหลุดไปหลุดไปเลยจนกระทั่ง มันก็จะเหลือที่น้อยอยู่ก็พิจารณาไปเรื่อยๆมันติดอะไรอยู่วะยังติดอะไรอยู่ ถ้าไม่ติดอะไรมันก็ต้องถึงธรรมชาติไม่เกิดไม่ตายซึ่งเป็นจิตเดิมแท้หรือใจเดิมแท้ธรรมที่ไม่เกิดไม่ตาย เนี่ยตอนนี้มันยังไม่ถึงธรรมไม่เกิดไม่ตายแสดงมันต้องติดอะไรสักอย่างหนึ่งมันต้องติดอะไรมีอะไรติดเราก็ ค่อยๆเนี่ยที่ท่านให้กรรมวิธีทั้งหมดไม่ว่าสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิเดินจงกรมได้กรรมวิธีบริกรรมอะไรต่างๆเนี่ยก็เพื่อให้ใจสงบและสังเกตว่ามันอะไรที่มันติดอยู่ในใจเราเนี่ยที่มันติดอยู่มันติดอยู่ในใจไม่ได้หรอกมันติดอยู่ในจิตปรุงแต่ง อะไรมันติดอยู่มันถึงไปพบใจพบผู้ใดพบใจผู้นั้นพบธรรมผู้ใดถึงใจผู้นั้นถึงพระนิพพานก็ใจเราแท้ๆทำไมพบมันไม่ได้วะ มันจะเป็นเพราะอะไรมันแสดงว่ามันต้องไปค้างไว้ตรงไหนเพราะว่าใจมันค้างไม่ได้มันต้องไปค้าง ในสัญญา ในสัญญาความจำมันเอาความจำมาค้างไว้ แค้นเคืองความรักความชังเขาตายไปผัวตายไปตั้งนานแล้วยังจำมาค้างอยู่ไม่เลิกลาตอนนี้ก็มันก็เป็นมันแต่เป็นความจำซ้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 ำเป็นปืนกลเลยคิดขึ้นมาความจำมันจนเหมือนได้ความจำเป็นความจริงเลยแต่จริงมันค้างในความจำความจำเกิดดับ เนี่ย ก็มาพิจารณาแบบนี้ไม่ใช่ไปติดในรูปแบบกับวิธีเมาบุญอะไรต่างๆเนี่ย ไม่งั้นก็ทำอะไรทั้งวันหาอะไรทำทั้งวันจัดบ้านทั้งวันจัดสวนทั้งวันทำกับข้าวทั้งวัน เอามากลบเกลื่อนความจริงที่ไม่ได้แกะสิ่งที่อยู่ในใจของท่านตายไปก็ไปจมทุกข์อยู่ในนรกในอบายอีกโอ้ยไม่ท่านมาอยู่กับเรามาปฏิบัติธรรมสุดท้าย แม้แต่ท่านจะถามนิพพานขั้นสูง ก็ไปอบายเท่านั้นแหละมีคนเอาไฟล์เสียงเราไปให้ที่ถามถามถามกันไปถาม หลวงปู่เนี่ย หลวงปู่บอกชื่อท่านก็ได้หลวงปู่ลีตานักโลพระอริยสงฆ์พ่อแม่ครูอาจารย์เราอะ เอ้ยหลวงปู่ท่านก็ฟังอยู่ท่านก็ฟังเนี่ยเขาว่าหลวงปู่แอบฟังอยู่ประจำเนี่ยไอ้ พวกลูกศิษย์ส่งการบ้านเราท่านบอกว่าเฮ้ยมันเป็นสัญญามันเป็นปรุงแต่ง มันไม่เป็นความจริงเห็นไหมแต่บอกเลยเป็นปรุงแต่งไม่เป็นความจริงไอ้สิ่งที่อยู่ในใจไม่แกะไม่แคะไม่แงะออกแต่ ไอ้เนี่ยเอาแต่ปรุงแต่งทำสวยๆมาส่งการบ้านเอ้ยพ่อแม่ครูบาอาจารย์พระอริยสงฆ์ท่านฟังแป๊บเดียวก็รู้แล้วว่าปรุงแต่งไอ้นี่มันไม่ใช่ความจริงปรุงแต่งให้มันสวยหรู พอเราเห็นพวกท่านมีแต่ความยึดไว้เนี่ยไม่รู้จะสอนพวกท่านอย่างไรเลยไปไม่ถูกเลยเนี่ยเพราะว่าท่านถามแต่ธรรมะขั้นสูงนิพพานนิพพานแต่ในใจไม่ปล่อยวางไม่ได้ แงะแคะ แกะไอ้ที่มันอยู่ในติดค้างอยู่ในจิตใต้สำนึกท่าน เนี่ย มันต้องพุทธเจ้าสอนวิธีไว้แล้วท่านก็แคะเอาแงะเอาเนี่ยเราให้เข้าใจตรงกันตรงนี้ซะก่อนปฏิบัติอ่ะไม่งั้นเนี่ยมันก็เตลิดไปคนละทิศละทางอ่ะ ปฏิบัติธรรมไม่ใช่ไม่เป็นธรรมอาจจะเอาแต่รูปแบบสวยงามเอาแต่เมาบุญเอาแต่กรรมวิธีเอาแต่ อะไรก็ที่ไม่ใช่ธรรมมันต้องเห็นทุกข์ถึงจะเห็นธรรมธรรมแท้ๆคือเห็นทุกข์ไม่ใช่ไปเห็นอย่างอื่นเนี่ยทุกข์ก็คือสิ่งที่มาติดค้างไว้เนี่ยในจิตใจเราเนี่ยที่เป็นจิตใจปรุงแต่งไม่ใช่จิตใจเดิมแท้